สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไนท์สวีเดนนะคะ วันนี้ไนท์ก็ตอนเช้า ก่อนจะไปโรงเรียนภาคบ่ายไปเข้าป่ากัน ไปติดตามชมกันค่ะว่าวันนี้จะเจอเห็ดหรือเปล่า นี่นะคะบรรยากาศป่าข้างๆบ้านนี่เลยค่ะ นี่ เข้าไปหาเห็ดกันเลยค่ะ โอ้ย ดูสิ เน่าแล้ว นี่ นี่สภาพเละเลย นี่ เจอแล้วค่ะดอกแรก เห็ดผึ้งหวานค่ะ อุ้ย แต่ว่าน่าจะไม่ได้แล้วแหละ แก่แล้วนะ นี่ มาดูสองดอกนี้กันว่าจะได้หรือเปล่า นี่ นี่ โอ้ย ยาวเลย ดอกนี้น่าจะเหลืองนะ เอาดอกเดียวก่อน นี่ก็ตัดไปเลยนะคะราก นี่ ประเดิม ประเดิม หาต่อค่ะ แต่ป่านี้ไนท์เจอแล้วก็ไม่ค่อยมีนะ นี่ แก่ทิ้งก็เยอะนะคะ นี่ ดูขึ้นดิ สวยงาม สวยงาม เห็ดผึ้งหวานสวีเดนค่ะ ทุกคน ได้เจอเห็ดผึ้งขาลายหัวส้มค่ะ ปกติไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเจอนะคะ นี่ แล้วก็ไนท์ก็เห็นเห็ดผึ้งหวานแล้วตรงนั้น ไปเก็บกัน น่า ได้ไหม ได้อยู่ นี่ นี่ ตัดขาเห็ดกัน โอ้ย ขาวอยู่ ได้อยู่ นี่ อันนี้ล่ะ อันนี้ไนท์ไม่เคยกินนะเห็ด เพราะว่าไม่ค่อยเจอนะที่ไนท์อยู่อะ หมวกส้มเนี่ย หาต่อค่ะ เผื่อมี นี่ นานๆเจอที เฮ้ย อ่อนๆ นี่ ไนท์เห็นแล้ว ลัด อันนี้เป็นเห็ดมะนาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่า ใช่แหละ เห็ดมะนาว แต่ไนท์ไม่เคยกิน ไม่เก็บเนาะ นี่ ก็เยอะอยู่นะ นี่ นี่ โน่น แต่ไนท์เห็นเห็ดผึ้ง นี่ ตั้งสวยเลยนะคะ ตั้งสวยนะ แข็ง ดอกนี้สุดยอดค่ะ ดูความอลังการ มันจะสวยเหมือนหน้าตาหรือเปล่า ตัดไว้ นี่ โดนแทะไปแล้ว ใช้ได้เหรอ เฮ้ย อันนี้ขาว ขาขาวจ้ะ นี่ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ด เขาเรียกอะไร เห็ดผึ้งน้อยเหรอ แต่เยอะอยู่ อันนี้ก็ไม่เก็บ เก็บแต่เห็ดผึ้งหวานค่ะ เฮ้ย เป็นหนอนอะ ตัดไปเลย นี่ เอาแต่ดอก นี่ ไม่ค่อยมีเลยวันเนี้ย ดู ได้ไม่เยอะ เมื่อวานได้เยอะมาก วันนี้ได้นิดหน่อย ตอนนี้ก็มาหาเป็นป่าที่สามแล้วนะ ป่าที่สี่แล้ว เข้าป่าที่สี่แล้ว ที่แถวที่ไนท์อยู่อะไม่ค่อยมีเห็ดอ่ะ เห็ดยังไม่ออกหรือว่ามันไม่มีเห็ด ไปติดตามชมกันค่ะว่าป่านี้ไนท์จะเจอเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า ติดตามชม ตกลงป่านี้ก็ไม่มีนะคะ มันป่าเป็นรอยอ่ะ เขาตัดป่านะคะ คือเห็ดไม่ขึ้น นี่เสียดาย โอเคค่ะ วันนี้ไนท์ก็สงสัยก็พอแค่นี้วันนี้ เตรียมตัวไปโรงเรียนภาคบ่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไนท์สวีเดนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ